สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองสมุทรปราการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาส สาม และไตรมาส สี่ ประจำเดือน เมษายน ถึงเดือน สิงหาคม การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้ดำเนินการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเรียนที่หนึ่ง ในหลักสูตรขั้นพื้นฐาน และเทียบระดับการศึกษา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไซต์ และรูปแบบออนไลน์ ทั้งนี้ในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไซต์ และในรูปแบบออนไลน์ ของกศน.ตำบลทั้ง สิบสาม ตำบล โดยจัดกิจกรรมผ่านทางแอปพลิเคชัน Google Classroom Google Meet โปรแกรม Zoom โปรแกรม ไลน์ โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น หลากหลาย เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้รับองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอ มีการนิเทศติดตาม โดยนางสาวสุภสิตาบัวเลี้ยง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ พร้อมด้วยข้าราชการครู ดำเนินการออกนิเทศ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของคณะครู กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ทั้ง สิบสาม ตำบล และให้กำลังใจในการปฏิบัติงานในพื้นที่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นางสาวสุภสิตาบัวเลี้ยง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ มีการจัดประชุมชี้แจงการดำเนินงาน เพื่อจัดตั้งศูนย์แนะแนว และการให้คำปรึกษา สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ในรูปแบบ Learning and Mind Care System โดยให้คำปรึกษาในรูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สื่อสารชาวกศน.เมืองปากน้ำ และ Facebook Fanpage กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ โดยมีนางสาวสุดารัตน์ลักษกุล ครูกศน.ตำบลปากน้ำ เป็นผู้ดูแลระบบและให้คำปรึกษา งานการศึกษาต่อเนื่อง นางสาวสุภสิตาบัวเลี้ยง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลทั้ง สิบสาม ตำบล ในสังกัดดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาส สาม และไตรมาส สี่ ประกอบด้วย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยง จากออนไลน์และออฟไลน์ หลักสูตร สิบสอง ชั่วโมง โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิต เพื่อคงพัฒนาการ ทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ มีความรู้ ความเข้าใจ มีความพร้อม มีการพัฒนาทางกาย จิต และสมองที่ดี ดำเนินชีวิตอยู่อย่างมีความสุข สูงวัย ใจสมาร์ท การศึกษาตามอัธยาศัยนางสาวสุภสิตาบัวเลี้ยง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ จัดประชุมชี้แจงแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกับคณะทำงาน เพื่อปรับเปลี่ยนห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ในรูปแบบออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ ประกอบด้วย การจัดองค์ประกอบภายในศูนย์การเรียนรู้ การให้บริการ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการ ส่งผลให้ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ผ่านการคัดเลือกในระดับภาคกลาง ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น และเข้ารับโล่รางวัล ในวันรักการอ่าน วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษา รังสิต ทั้งนี้ นางสาวสุภสิตาบัวเลี้ยง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ มอบหมายให้ นางภกาทิพย์ผู้มีสุข บรรณารักษ์ปฏิบัติการ และทีมงานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ ต้อนรับคณะบุคลากร บรรณารักษ์ เจ้าหน้าที่กลุ่มงาน ครูกศน.ตำบล ครูอาสาสมัครกศน.จากสำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรีเข้าศึกษาดูงาน สู่ความสำเร็จของศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ดีเด่นระดับภาคกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้การดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับผู้รับบริการทั่วไปทุกช่วงวัย และนักศึกษากศน.อย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เช่น กิจกรรมนิทรรศการออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ต้องรู้ ควรรู้ น่ารู้ กิจกรรมไลฟ์สดออนไลน์ ผ่านระบบ เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ ในรายการ วันนี้มีอะไร ในช่วง กิจกรรมสาระน่ารู้ที่หลากหลาย และกิจกรรม ดี ไอ วาย สไตล์กศน.ทุกวันศุกร์ พร้อมประสานงานกับครูกศน.ตำบล และครูสรช ทั้ง สิบสาม ตำบล ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านพัฒนาห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถห้องสมุดเคลื่อนที่ รถโมบาย และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการอ่านและเพิ่มอัตราการอ่านให้กับประชาชนและนักศึกษาที่มารับบริการ กิจการพิเศษและภารกิจอื่นๆ ผู้บริหารและข้าราชการเข้าร่วมการประชุมประสานแผนประจำเดือน กับสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ผ่านมาของกศน.ทุกอำเภอ และวางแผนการดำเนินงานในไตรมาสต่อไป กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการดำเนินการจัดประชุมทุกสัปดาห์ ทั้งแบบออนไซต์และแบบออนไลน์ เพื่อพัฒนาครูและบุคลากร โดยนำเอาระบบ พี ดี ซี เอ มาเป็นกรอบในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร สะท้อนปัญหาในการปฏิบัติงานรายสัปดาห์ ร่วมวางแผน แก้ไขปัญหาการดำเนินงานการจัดกิจกรรมและรายงานผลโดยระบบออนไลน์ และจัดส่งเอกสารเพื่อการพัฒนางานต่อไป นางสาวสุภสิตาบัวเลี้ยง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้มอบหมายให้ข้าราชการ คณะครูกศน.ตำบล ครูสรช ทั้ง สิบสาม ตำบล บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษากศน.ในสังกัด เข้าร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา และเข้าร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันสำคัญต่างๆ ทั้งนี้กิจการพิเศษและภารกิจอื่นๆ ของกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ที่ดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาส สาม และไตรมาส สี่ ประกอบด้วย การเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการระดับชาติ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนที่ตกหล่นผ่านระบบการประชุมทางไกล โปรแกรม Zoom ณ โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ กรุงเทพมหานคร การจัดกิจกรรมประดิษฐ์ผีเสื้อทำจากผ้าไหม ผ้าฝ้าย หรือผ้าตามอัตลักษณ์ของจังหวัดจำนวน เก้าสิบ ตัว โดยส่งมอบให้สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อนำไปประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เข้าร่วมการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี ระดับกลุ่มลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา กศน.ตำบลไทยบ้านใหม่ ได้ลำดับที่หนึ่ง เป็นกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม และกศน.ตำบลแพรกษาใหม่ ได้ลำดับที่สอง เป็นกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา คณะลูกเสือแห่งชาติ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการจัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ผ่านการอบรม หลักสูตรการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ให้กับประชาชนผู้ผ่านการอบรม ณ ห้องประชุมชั้น สาม กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ การขับเคลื่อนการดำเนินงาน กศน.ว้าว การขับเคลื่อนการดำเนินงาน กศน.ว้าว ของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองสมุทรปราการ มีดังนี้ ด้าน Good Teacher เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมพัฒนาการวัดผลประเมินผลการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ มีเครื่องวัดและประเมินผล หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ครูกศน.ด้านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และวัดผลประเมินผล เพื่อให้ข้าราชการและครูในสังกัดมีความรู้ ความเข้าใจ สามารถจัดทำแผนการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง ณ ศูนย์ประชุม Move Ever Center จังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมสัมมนาทบทวน ผลการสร้างพลเมือง ตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ณ โรงแรม Miracle Grand Conversation ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร เข้าร่วมกิจกรรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนากิจกรรมการอ่าน และการเรียนรู้ เพื่อป้องกันโรคสมองเสื่อม และการลืมหนังสือในผู้สูงอายุของบ้านหนังสือชุมชน โดยสถาบันภาคกลาง ร่วมกับสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ ณ โรงแรมลองบีชชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ด้าน Good Place Best Check In ดำเนินการพัฒนาพื้นที่กศน.ตำบลทุกแห่งให้เป็นกศน.ระดับ ห้า ดี พรีเมียม ตามนโยบาย เน้นสะอาด ปรับปรุงอาคารสถานที่ บริเวณห้องเรียน ให้เป็นปัจจุบัน และพร้อมที่จะพบกลุ่มการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในรูปแบบออนไซต์ได้ทุกเมื่อ ด้าน Good Activity นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน ขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ เก้า ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับภาคกลาง และได้รับรางวัลชมเชยในระดับประเทศ ในโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมครุสภา กรุงเทพมหานคร นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันในโครงการ อบรมอาหารสู่มาสเตอร์เชฟ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภท แข่งขันทำวิดีทัศน์เกี่ยวกับกฎหมายใช้ความรุนแรง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง การทำผัดไทย และได้รับรางวัลชมเชย การทำขนมเปียกปูน ณ หอประชุมตึกเก้าชั้นสี่ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ จัดโครงการฝึกอบรมลูกเสือช่อสะอาด กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ให้กับนักศึกษากศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ เพื่อให้นักศึกษากศน.
มีเจตคติที่ดีต่อกิจการลูกเสือ จัดโครงการศึกษาดูงาน และรับชมการแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ด้วยรักแห่งแผ่นดิน ให้นักศึกษากศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ เข้าศึกษาดูงาน และชมนิทรรศการ จัดโครงการพัฒนาการจัดกิจกรรมประกวดโครงงาน และเสริมสร้างความสามารถพิเศษของผู้เรียน จัดโครงการค่ายส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับนักศึกษากศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ณ วัดชัยมงคล จัดโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อปลูกฝังเยาวชนไทยรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ไทย จัดโครงการอาสารักษาดินแดนต่อต้านยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเรียนที่หนึ่งจัดโครงการอบรมให้ความรู้พรบคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคล ณ กศน.ตำบลบางเมืองใหม่ จัดโครงการสัมมนาวิชาการเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดจากแดง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ด้าน Good Partnership มีการดำเนินการประสานงานกับเครือข่าย เพื่อวางแผนการดำเนินการจัดการสอบทางการศึกษา ระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามสอบ โรงเรียนสมุทรปราการ ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการความร่วมมือทางวิชาการ และการบริการส่งเสริมสังคม ระหว่างศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองสมุทรปราการ สถาบันรัชภาค และมูลนิธิธรรมาภิวัฒน์ ณ ห้องอเนกประสงค์ สถาบันรัชภาค รามคำแหง ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพมหานคร ลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่าง มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ กับศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองสมุทรปราการ ณ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ร่วมกับกกต.จังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการอบรมให้ความรู้ประชาธิปไตยให้กับสสปชต.ในตำบลในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ ด้าน Good Innovation มีการสร้างสื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน โดยการเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตออนไลน์ มีการใช้สื่อการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรม เอ อาร์ ที่ดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ในหลายวิชาวิทยาศาสตร์ มีกิจกรรมหลากหลาย เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมากยิ่งขึ้น ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองสมุทรปราการ ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาส สาม และไตรมาส สี่ ขอบคุณค่ะ